ส่วนคู่แรก เปิดตัวไปแล้วครับคุณป๋องครับ
ครับแรมโบ้ลูกสระแก้วนะครับนักชกจาก อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะครับอายุสิบแปดปีครับ หัวหน้าคณะก็บรรพตสุรภาพเทรนเนอร์ก็ร้อยตรีทรงศักดิ์ เจ็ดสิบครั้งนะครับชนะห้าสิบหกแพ้สิบสองครั้งเสมอมาสองครั้งครับสองฟอร์มหลังก็ชนะคะแนนนัมเบอร์วันศักดิ์นิรันดร์รัตน์ที่ลุมพินีและชนะคะแนนทางด้านของคงฤทธิ์วปัญญาไวยนะครับแพ้นะครับแพ้น็อกยกสามที่ราชดำเนินครับ
ครับ ดูประวัตินักมวยนะครับทางด้านมุม
น้ำเงินครับข้าวข้าวใหม่ศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์เลยครับหรือว่าเจ้าแก้วนินเดิม
ครับ ข้าวใหม่ ขึ้นหน้าจออยู่พอดีครับ ข้าวใหม่ศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์สิบเก้าปีหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์วันนี้ ห้าสิบครั้งครับสถิติทั้งหมดแพ้สิบชนะห้า เดิมเขาคือแก้วนินศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์นะชื่อเดิมเขาแต่ว่าวันนี้ประเดิมชื่อใหม่ ของกำนัน นิรันดร์ภาคะครับปัจจุบันเป็นกำนันของ กำนันตำบลตำบลดงแคนใหญ่อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธร
ดงแคนใหญ่ก็ไก่ย่าง อร่อยมาก
ไก่ย่างบ้านแคนไง
อ่านี่สุดติงกระดิ่งแมวเลยนะครับ
โอ้โด่งดัง ไม่เป็นสองรองไก่ย่างที่อื่นเลยนะ
ไม่ไปถ้าเกิดไปถึงนู่นไม่กินไก่ย่างไม่ต้องไปดีกว่าเพราะไปแล้วไปไม่ถึง
อ่า ครับ วันนี้กำนันมาเองครับกำนันนิรันดร์ภาคะ เขามีข้าวหอมศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์แต่วันนี้คนนี้เป็นข้าวใหม่ แก้วนินชื่อเดิมครับ คู่แรกแล้วครับมุมแดงนี่เป็นทีมงานของค่ายมวยศิษย์ลมหนาว มาถอดมงคลนะ
น้ำเงินคนนี้ครับนี่ครับกำนันนิรันดร์ภาคะซึ่งจะจัดรายการใหญ่นะครับในวันที่สี่กุมภาพันธ์
ครับ
แฟนมวยทางอีสานใต้อีสานเหนือหรือสิบเก้าจังหวัดทางภาคอีสานไม่ดูไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับยิ่งใหญ่เหลือเกินนะครับกำนันนิรันดร์ภาคะจัดซาไกชอพัชรพลพบข้าวหอมศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์นรงน้อยลูกมะขามหวานเจอกับหนึ่งตระการเอ็กซิดิคอนยิมชาติชายศิษย์ปานนท์ชนกับเพชรสำโรงศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์และก็สิริมงคลพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเจอกับฟ้าสถานราชานนท์
โอ้นั่นคือศึกกำนันนิรันดร์ยโสธรบวกปุ๋ยนกปากห่างบวกเกตเพชรเจ็ดสีครับสี่กุมภาพันธ์นี้ ที่สนามมวยชั่วคราวหน้าที่ว่าการอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรครับแต่ว่ามาลุ้น ข้าวใหม่ก่อนครับ กำนันนี่ก็เป็นนักธุรกิจด้วยนะฮะ แต่เรื่องของข้าวนี่ต้องปรึกษากำนันเลยครับ
ข้าวมะลินะครับถือว่าขึ้นชื่อแล้วครับ
อ่า
ยโสธรครับเมืองบั้งไฟโก้แตงโมหวานหมอนขวานผ้าขิดแหล่งผลิตข้าวมะลิต้องไปที่นั่น
ครับยโสธร เรียกว่ามีอะไรดีเยอะครับอยู่ที่เมืองยโสธรนี่ครับ
นอกจากมีตลกร้อยล้านอย่างหม่ำจกมกแล้วก็มีข้าวหอมมะลินี่แหละครับ
อ่าโด่งดังมากครับติดลำดับต้นๆของประเทศไทยครับ ข้าวของโอ้ จังหวะนี้เสียหลักครับทางด้านแรมโบ้ ชื่อแรมโบ้นะแต่สไตล์การชกเขาเนี่ยมันสวนชื่อเขาเลยนะคุณป๋อง
ทำไมล่ะครับ
ก็เป็นปกติแล้วชื่อแรมโบ้จะเป็นมวยประเภทท้าดวลชวนแลกเปิดเกมลุยแลกเดือดแต่ว่าแรมโบ้คนนี้ในแนวสไตล์จังหวะฝีมือเหลี่ยมมวยสมองมวยครับ
ก็นี่ไงก็พยายามเดินอยู่นี่ไงครับแรมโบ้ลูกสระแก้วต้องขอบพระคุณนะครับหนังสือพิมพ์คมชัดลึกบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดโตโยต้าไฮลักซ์รีโวปฏิวัติทุกมิติแห่งกระบะอนาคตยางมอเตอร์ไซค์ดีโซนมั่นใจไปได้ไกลกว่าเดิมปุ๋ยยูเรียตรานกปากห่างปุ๋ยดีมีคุณภาพดูโฮมครบถูกดีที่ดูโฮมยาบำรุงร่างกายเกล็กครูเกล็กครูสู้ไม่ถอยยาสตรีแพนเค้กผู้หญิงใช้ผู้ชายชอบผลิตภัณฑ์ไลมอนลดผมร่วงผมบางศีรษะล้าน ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ เจ็ด ศูนย์ เก้า เจ็ด ปวดเมื่อยใช้น้ำมันเหลืองสมุนไพรเซงซิมอิ้วและยาหมองน้ำเซงซิมอิ้วกลิ่นยูคาลิปตัสนมตราคิวไลฟ์นมดีมีคุณภาพผลิตโดยสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็นน้ำจิ้มไทยรสเด็ดตราน้องพรแซ่บชิดจ๊าดโดนใจถ้าเบรกเบนดิกมั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรก
อันนี้รูปร่างดีครับ แก้วนินกางเกงสีน้ำเงินหรือว่าข้าวใหม่ สี สีผิวนี่ดำคล้ำแล้วครับจริงๆแล้วคนยโสธรก็จะผิวขาวนะ
อ้าวจริงเหรอ <laughs> เดี๋ยวจะไปดูครับสี่กุมภาพันธ์นี้จะไปดูพี่แก
<laughs> ดู ดูโฆษกน้องป๋องของเรานี่ก็ใกล้ๆฮะเครื่องในนี่ก็อาณาเขตติดยโสธรอยู่แล้วครับอาณาเขตติดต่อครับ
ของของผมนี่มันผิวคล้ำดำกล้านครับ
อ่า <laughs> มองเนี่ยก็ว่าเป็นคนเหนือนะจริงๆไม่ใช่นะ
<laughs>
เอาละครับเข้าวงในข้าวใหม่กดคอกด กดมโหชิงจับครับ มวยเข่าต้องขึ้นคอให้ได้ก่อน ขวางขวางแล้วสับศอกกระทุ้งด้วยเข่า ยกที่หนึ่งแต่ว่าจัดหนักจัดเต็มเลยครับโอ้จะรีบกลับยโสธรหรือยังไงครับ
โอ้นี่ครับถ้าเกิดจบเร็วก็พักเร็วแล้วครับนักมวยครับแต่ต้องจบในฐานะแบบผู้ชนะนะครับเอ้าอุ้ยแทงขวาครับแรมโบ้ แม่แทงต่ำไปนิดนึงงัดศอกซ้าย
อ่า
แล้วกรรมการแยกครับคิดกันนานไปหน่อยเดี๋ยวไปคิดกันยกต่อไปออกอาวุธด้วยพักก่อนครับ
ตลอด ห้าสิบ ปี เราทะยานไปข้างหน้าด้วยคุณภาพ ท่อน้ำไทย แก่แข็งทน
อากาศเปลี่ยนแค่ไหน ความห่วงใยไม่เคยเปลี่ยน เมื่อเป็นหวัดทิฟฟี่บรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหล ปวดศีรษะเป็นไข้ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
Hilux Revo ปฏิวัติมิติใหม่แห่งการควบคุม ด้วยเกียร์ธรรมดาอัจฉริยะ ไอ เอ็ม ที หก Speed เข้าเกียร์ง่าย ราบลื่นเหนือชั้น ตอบสนองแม่นยำทุกการขับขี่ ปฏิวัติทุกมิติต้อง Hilux Revo
ผลิตภัณฑ์บำรุงสุขภาพด้วยยาสมุนไพรจีนโบราณสำหรับคุณผู้ชมทุกคนที่ได้รับการการันตีแล้วว่าดีจริง เกรกคูยาสมุนไพรจีนแผนโบราณ
หมัดคมคม เท้าชัดชัด เขาศอกจัดหนัก กีฬามวยไทย คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
กลับมาที่สนามมวยจิตเมืองนนท์ครับอตกสามนนทบุรีครับ คิดถึงมวยไทยคิดถึงนาวยี่สิบหกนะครับคิดถึงข่าวสารดีๆก็คิดถึงนาวยี่สิบหก คู่แรกในการถ่ายทอดสดเดินทางมาถึงยกที่สองขอบคุณโรงเรียนเซนต์แอนโทนีบางปะอินเรียนห้องแอร์สามภาษาอังกฤษจีนไทยสอนโดยครูต่างประเทศรับเด็กนักเรียนเตรียมอนุบาลถึงป หก ผลิตภัณฑ์ตราสามแม่ครัวคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์บริษัทโตโยต้าเคมอเตอร์จำกัด ยากระใสเส้นตราโคเทียมเกวียนบรรเทาการปวดเมื่อยตามร่างกายโดยห้างขายยาสมศักดิ์เภสัชอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นถ้าประตูเหล็กต้องไดมอนด์ดอร์เครื่องเสียงติดรถยนต์บอสวิกอุปกรณ์มวยท็อปคิงสจสมคิดมากวงหรือว่าสจเล็กเมืองนนท์หัวหน้าค่ายมวยสจเล็กเมืองนนท์ครับ
กับยกที่สอง คมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่คู่แรกของเราครับมุมแดง แรมโบ้ลูกสระแก้วครับ น้ำเงินแก้วนินหรือว่าข้าวใหม่ศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์
ข้าวใหม่ครับข้าวใหม่ปลามันหรือเปล่าครับแรมโบ้อยากรู้ครับเดินเข้าหาแม่ฮุกขวาแทงเข่าซ้ายครับข้าวใหม่
อ่า ข้าวใหม่กดแล้วครับ วันนี้จะขอโชว์ฟอร์ม เรียกศรัทธากับการประเดิมชื่อใหม่ข้าวใหม่ ขวางขวางดันคำละเสียบ จะเสียบข้างล่างไม่ทันก็สับศอกไปด้วย
ทั้งเสียบทั้งฟันเลยครับข้าวใหม่วันนี้มาเยอะนะครับอาวุธ ลูกพี่ใหญ่กำนันนิรันดร์มาเชียร์ด้วยตัวเองมาถอดมงคลด้วยตัวเองครับ บริกรรมคาถาครับ แข้งขวาไปครับแรมโบ้
ของกำนันนิรันดร์ภาคะเขามีทั้งเพชรสำโรงศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์มีทั้งข้าวหอมศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์และนี่ครับข้าวใหม่อีกคนหนึ่ง และอีกหลายๆคนครับอยู่ในค่ายมวยศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์ ค่ายนี้ก็อยู่ที่ตำบลตำบลดงแคนใหญ่คำเขื่อนแก้วยโสธรครับ
บนเวทีเสียบเด้งตีขวาครับแรมโบ้ล็อกได้ครับแรมโบ้ครับแรมโบ้จับดีนะครับจับดีกระทุ้งเข่าซ้ายไปครับเข้าใหม่โต้ด้วยซ้าย
เอาแล้วแรมโบ้ไม่กลัวเข่าแล้วครับ ขึ้นคอสู้กับข้าวใหม่เลย นี่คือมนต์เสน่ห์ของคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่
แข้งขวา
อะไรก็เป็นไปได้ครับมวยไทยไก่เดือย ยังไม่มีคำว่าผิดหวังกับ รายการมวยไทยทอดสดตรงนี้ครับ ทุกค่ำคืนวันอาทิตย์ แล้วก็วันอาทิตย์นี้ เริ่มประเดิมที่เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีเป็นนัดแรกครับเร็วขึ้นกว่าเดิมครึ่งชั่วโมงครับ
เร็วขึ้นกว่าเดิมความมันยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับเอาละครับในครับ แรมโบ้พยายามกดแขนเด้งตีเข่าขวาครับ เข้าใหม่งัดศอกขวาครับแทงซ้ายเจอซ้ายของแรมโบ้เข้าใหม่มาซ้ายครับ เอ็งมาค่าคืนเอาเสียหลักหน่อยนะครับ
เริ่มสู้แล้วครับเริ่มโกรธแล้วแล้วเริ่มมีเถียงตลอดแล้วทางด้านแรมโบ้ลูกสระแก้ว มวยบ้านฉางระยองครับใช้ชื่อแรมโบ้ลูกสระแก้ว อาวุธหนักแรงครับยกสองนี่ใครเผลอใครพลาดเนี่ยก็ลงเปลได้เลยครับ
ซ้ายไปเจอขวาโต้ทันควันครับ กระเดินเข้าไปครับ แรมโบ้แข้งขวามาสวยครับ ข้าวใหม่ขึ้นด้วยซ้ายแรมโบ้ไปซ้ายครับนี่ ได้ทั้งสองแข้งแทงซ้ายมาครับแรมโบ้ดึงตัวออกมาเจอเข่าซ้ายของข้าวใหม่ แรมโบ้โต้ด้วยขวาครับข้าวใหม่จับดีบ้างครับจับดีบ้างเอาเจอยัดเข่าซ้ายก่อนหมดยกโอ้โห ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวเองเอ้ยพักกันก่อนครับเดี๋ยวกลับมาครับ
เข้าถึงรสชาติคั่วกลิ้งแท้แบบไทย อืม อร่อย โดนใจ อีกหนึ่งเมนูอร่อยจากสามแม่ครัว
ทำงานเยอะขนาดนี้ พักผ่อนบ้างนะคะ ถ้าปวดหัวหรือเป็นไข้ เลือกซาร่า
ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้มีตัวยาพาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม
ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารซาร่า
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ครั้งแรกในโลกกับเครื่องยนต์ จี ดี Efficient Boost ใน Hilux Revo แรงบิดเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ประหยัดน้ำมันขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เครื่องยนต์เงียบ ปฏิวัติทุกมิติต้อง Hilux Revo
กว่าจะเป็นแชมป์ครับผมต้องมีใจมุ่งมั่นและอดทนเกษตรกรเหมือนกันครับต้องมีใจมุ่งมั่นและอดทนหาปุ๋ยดีๆมีคุณภาพมาดูแลพืชของเราครับผมรับประกันครับปุ๋ยยูเรียตานกปากห่างของเขาดีจริงๆครับไม่ได้โม้ครับ
หมัดคมคม เท้าชัดชัด เขาศอกจัดหนัก กีฬามวยไทย คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
กลับมาติดตามกันต่อครับนี่ครับน้องๆจากร้านสารแหน่ครับห้าแยกปากเกร็ดอาหารอร่อยบรรยากาศดีดนตรีไพเราะ ขอบคุณสจไพฑูรย์จันแจ่มด้วยนะครับร้านโอเคช็อปทุกอย่างยี่สิบบาทเปิดรับแฟรนไชส์ทั่วประเทศติดต่อไปที่คุณเบนซ์ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ ห้า ห้า หก ฮีโน่ห้าร้อยวิกเตอร์นวัตกรรมพันแกร่งของรถบรรทุกเทพพดุงพรน้ำมันมะพร้าวชาวเกาะน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์สิ่งดีๆสำหรับทุนศรีสวัสดิ์เงินติดล้อชุดกีฬากีฬาโดยพ่อเลี้ยงคำจันทร์สาวคำเขตและยาหมองเขียวสมุนไพรตราโพดาวของแท้ต้องมีรูปหมอเหรียญคำบุตรติดอยู่ข้างขวดบรรเทาการปวดเมื่อยตามร่างกาย
ครับก็เรียนเชิญแล้วครับพี่น้องแฟนมวยทางบ้านครับถ้าอยากจะแวะเวียนมาชมบรรยากาศที่สนามมวยทกสามแห่งนี้เรียนเชิญครับทุกค่ำคืนวันอาทิตย์ครับบรรยากาศน่ามาสัมผัสจริงๆครับคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่ยกที่สามคู่ที่หนึ่งครับแรมโบ้จากระยองครับข้าวใหม่น้ำเงินจากคำเขื่อนแก้วยะโสธร
นี่คือคำตอบนะครับว่าทำไมต้องมาที่นี่ครับ เพราะว่ามวยเนี่ยมันชกกันเข้มข้นสนุกคู่ขี้นี่ครับวางซ้ายมาก่อนครับข้าวใหม่ แรมโบ้ตีเข่าซ้ายครับ พยายามจะจับให้ตัวเองได้เปรียบแหละครับอ่าจับไม่ได้เปรียบก็ต้องตีไปก่อนโอ้โห
เอาแล้วคุณป๋อง
ล้มลงไป
เอาแล้วครับความแน่นอนคือความไม่แน่นอนซะแล้วครับไม่ง่ายเหมือนที่คิดนะครับสำหรับข้าวใหม่วันนี้ฮะ แรมโบ้มาสู้เต็มสูบแล้วครับ ทีมงานนันวิสูตรเจริญยนต์มาช่วยกำกับช่วยเชียร์ช่วยเฮที่มุมแล้วทางด้านแรมโบ้ลูกสระแก้ว
อ้าวซ้ายไปปลายเท้าเจอแข้งซ้ายของแรมโบ้ แรมโบ้เป็นฝ่ายเปิดเกมนะครับ วางแข้งซ้ายไปครับโดนเตะกินเปล่าครับข้าวใหม่โต้ไม่ทัน
นี่คือผลงานของโปรโมเตอร์หนุ่มของเราครับเดียร์ เกียรติเพชรผู้ที่รับผิดชอบคู่มวยทุกค่ำคืนวันอาทิตย์ที่นี่ครับ มาคนละทีครับแข้ง แข้งซ้ายครับ แต่ว่ายืนโอ้โหขวาหลังของแรมโบ้แรมโบ้นี้ได้ทั้งสองข้างครับได้ทั้งซ้ายหน้าและขวาหลัง
เนี่ยค่อนข้างจะหลากหลายครับแข้งซ้ายมาครับข้าวใหม่ครับ พยายามดึงมาครับแรมโบ้ตีเข่าขวาครับตีเข่าซ้ายข้าวใหม่ตีซ้ายนะครับ ไล่ขาไว้ตีไม่ได้ก็ไล่ขาคู่ต่อสู้
เกมคู่ขี้สูสี นิ้วเทวดานะชี้วันอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ของอตกของเราแห่งนี้ครับ มั่นใจทีมกรรมการผู้ตัดสินของกรรมการทีมพิจิตรพรหมคง หน้าเสือไม่มีสีเสื้อไม่เกี่ยวครับนี่คือ คุณภาพคู่คุณธรรมตามกฎกติกาของการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
เดินต่อครับแรมโบ้ครับวางแข้งซ้ายโอ้โหได้แข้งที่สองครับข้าวใหม่โต้คืนด้วยซ้ายแทงเข่าขวาแรมโบ้ตีเข่าซ้าย แม่ข้าวใหม่ตีซ้ายครับแรมโบ้โต้ด้วยซ้ายครับซ้ายราคาไว้เจอซ้ายของข้าวใหม่แรมโบ้ไปขวาครับข้าวใหม่มาขวา
หนทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์การยืนระยะของทั้งคู่แล้วครับ ทรงนี้ใครยุบใครช็อตนี้เป็นเรื่องเลยนะ เอาขยิกขยิกเข้ามาอุ้ยแข้งซ้ายของข้าวใหม่ ชิงเตะก่อนเลยขยับหมัดก็เตะก่อนเลยครับ จังหวะสองข้าวใหม่อ้าวจังหวะแรกเตะก่อนเหมือนกันครับทางด้านแรมโบ้
ชิงออกก่อนแล้วเข้าเป้าด้วยนะครับแรมโบ้ครับ ในครับตีเข่าซ้ายมาครับข้าวใหม่ตีเข่าซ้ายแรมโบ้มาขวา พยายามจะปัดป้องให้คู่ต่อสู้แทงลำบากครับกรรมการวรวิทย์เชื้อสุวรรณครับแยกออกมา
เบียดเข้าไปจังหวะวางแข้งหมดยกที่สามโอ้โห อย่างนี้ต้องขับเคี่ยวกันต่อแล้วครับยกหน้าแต่ว่ายกนี้พักก่อนครับสักครู่เดียว
จากประสบการณ์ผมมั่นใจท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทย
น้ำไหลดีขนาดคล่องตัวเพิ่มผลผลิตแถมจะนัก
ท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทยคุณภาพคุ้มราคา
Hilux Revo ปฏิวัติมิติใหม่แห่งการควบคุมด้วยเกียร์ธรรมดาอัจฉริยะ ไอ เอ็ม ที หก Speed เข้าเกียร์ง่ายราบลื่นเหนือชั้น ตอบสนองแม่นยำทุกการขับขี่ปฏิวัติทุกมิติต้อง Hilux Revo
มาแล้วมาแล้วยากระใสเส้นตราโคเทียมเกวียนบรรเทาการปวดเมื่อยตามร่างกายเป็นยาสมุนไพรแผนโบราณผลิตโดยสมศักดิ์เภสัชอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป
นี่คือเรื่องจริงมันจะมาปุ๋ยตาลกปากห่างพิสูจน์ได้ของเขาอินเตอร์จริงๆ
หมัดคมคมเท้าชัดชัด เขาศอกจัดหนัก กีฬามวยไทย คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
กลับมาครับคุณผู้ชมครับมาร่วมสืบสานวัฒนธรรมไทยกับมวยไทยครับคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่เดินทางมาถึงยกที่สี่แล้วครับ
ครับฝากผลงานคุณภาพเกียรติเพชรบวกแขก พี เค วันที่ ยี่สิบหก ครับโดยโปรโมเตอร์ชุ้น เกียรติเพชรครับโปรโมเตอร์ดีเด่น สี่ ปีซ้อนของการกีฬาประเทศไทยนี่ลูกพลิกเหลี่ยมของทางด้านแรมโบ้ครับ โอ้โหพลิกได้สวยร่างกายต้องแกร่งนะครับถึงจะปิดท่านี้ได้ครับโอ้นี่จังหวะวางแข้งขวา วันที่ ยี่สิบหก ครับคู่เอกบาลาเงินปอพีนภัทร ชิง แข้งดวลแข้งกับเขี้ยวพยัคฆ์จิตมนนท์เป็นคู่เอกนำรายการครับสิงห์ทองน้อยเกียรติกิติพันธ์กับเพชรรุ่งสิทธิ์ซอน้องขาสนิทดราก้อนมวยไทยกับเนเงินลูกเจ้าแม่สายวารีกล้าผจญลูกบอลใหญ่กับคมไผ่มหาชัยพัฒนาสอนนารายน้ำดื่มโชคปรีชากับเพชรสุนทรสิงห์มนศักดิ์นินมังกรอสบายแท้กับดาวพรัญชัยเพชรเอกโรงเรียนกีฬาโคราชกับแจ็คสยามออรัญญา ยี่สิบหก มกราคมผลงานคุณภาพอีกนัดกับเกียรติเพชรบุกแขกพีเคที่สนามมวยลุมพินีรามอินทราครับ
ยกที่สี่นะครับลุยกันต่อครับคู่แรกในการถ่ายทอดสดคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่ พยายามจะรัดโอ้โหเวียงแล้วก็แข้งไม่ตามครับเอาได้แข้งซ้าย ข้าวใหม่โมโหแล้วครับเดินอัดแล้ว
ข้าวใหม่เปิดเกมเดิน แรมโบ้วางแข้งโอ้โหคนละทีโอ้โห แรมโบ้นี่แกได้ทั้งซ้ายขวาเลยฮะดูเตะซ้ายแล้วก็เตะขวาสลับขาหลอกอีกต่างหาก
แข้งขวาไปครับแรมโบ้ข้าวใหม่ตีเข่าซ้ายครับ ตีเข่าซ้ายมาครับข้าวใหม่ความหลากหลายแหละครับทางด้านของแรมโบ้ลูกสระแก้วครับ
โอ้โหเป็นการขับเคี่ยวที่ ถูกอกถูกใจพระเดชพระคุณพี่น้องแฟนมวยแล้วก็เป็นคู่มวยคุณภาพที่นำมาเปิดหัววันนี้คมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่จังหวะกระโดดเข้าใส่โดนอุ้มแล้วครับโดนอุ้มแล้วตีเขาเหน็บ โอ้โห
ป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะครับรัดลงล่างเลยครับทางด้านของแรมโบ้ครับ งานยากโจทย์ยากของข้าวใหม่เอาเจอซ้ายโต้อีกเกี่ยวได้ดึงลงมาแล้วแทงซ้ายครับ อ้า แม่ไปเสียหลักเสียเหลี่ยมเข่าอ่อนครับ
เจอตัดล่างครับความไวของแรมโบ้เข้าไปใหม่เข้าเข้าใหม่เข้าไปใหม่โยกต่อยหมัดแล้วก็เติมด้วยแข้งซ้ายเกี่ยวเกี่ยวแล้วเตะซ้ายเข้ามา เอาแล้วครับเน้นเน้นเนื้อเนื้อเหมือนกันเข้าใหม่ แรมโบ้พลิกเหลี่ยมออกมาตีเขา เข้าใหม่กดกดแล้วเสียบเขา ยังไม่มีใครยุบใครช็อตให้เห็นเลยครับตอนนี้
แข้งขวามาครับแรมโบ้ข้าวใหม่ต้องเดินแล้วครับเกมมันบีบให้เดินแล้วครับเอาวางแข้งซ้ายซ้ายโต้ครับแรมโบ้ครับเกี่ยวได้เกี่ยวได้เกี่ยวได้แต่ว่าทางด้านของแรมโบ้เอาลูกเกี่ยวนี่เป็นลูกขวางไปเลยครับกลายเป็นดีไปเลย
โอ้โห ชี้ไปชี้มาแล้วครับตลาดหลักทรัพย์ที่อตกแห่งนี้ครับ ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนมวยไทยไก่เดือย สงครามยังไม่จบ ยังเหลืออีกยกห้ารออยู่ข้างหน้าแต่นี่ปลายยกสี่
กรรมการวรวิทย์เชื้อสุวรรณครับแยกออกมาครับข้าวใหม่เดินเดินแรมโบ้วางซ้ายเจอซ้ายโต้ครับโอ้โหแกได้ทั้งขวาทั้งซ้ายครับนี่คือความได้เปรียบของมวยที่เตะได้สองแข้ง
โอ้โหดูครับ อ้าวคุณป๋อง โอ้โห นี่เป็นเกมชิงดำยกห้านี่ยุ่งเลยนะครับ สุดขาขาเข่าเลยอย่างนี้ฮะ
ถึงไม่ใช่ยกถึงไม่ใช่ยกห้าก็ปั่นป่วนแล้วครับตอนนี้
จังหวะ ปานป่วนแล้วครับชี้ไปชี้มาชี้มาที่ไป เป็นคู่มวยคุณภาพที่เปิดหัวได้สุดยอดจริงๆคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่ทางช่องนาวยี่สิบหก
ไม่ต้องห่วงครับยังมีเวลาเหลือเยอะคนหนึ่งต่อยหมัดคนหนึ่งแทงเข่ากรรมการวรวิทย์แยกออกมาแล้วหมดยกสี่พอดียกห้าจะมีความหมายพักกันก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมา
เออ
ถ้าขาดกระป๋องนี้ไป คนไทย จืด อร่อย จัดจ้าน ถึงเครื่องแกงชูชี ชูชีปลาแมคเคอเรล จากสามแม่ครัว
ปวดท้อง
ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
ท้องเสีย ขับลม แน่นท้อง
ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร กลิ่นหอมเย็นมีติดบ้านไว้ ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
ปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาล
ครั้งแรกในโลกกับเครื่องยนต์ จี ดี Efficient Boost ใน Hilux Revo แรงบิดเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ประหยัดน้ำมันขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เครื่องยนต์เงียบ ปฏิวัติทุกมิติต้อง Hilux Revo
ยาดมเชงเชงเป็นยาแผนโบราณใช้ดมใช้ทายาดมเชงเชงใช้ดมใช้ทาบรรเทาการคัดจมูกเนื่องจากหวัดยาดมเชงเชงใช้ดมใช้ทาบรรเทาการคัดจมูกเนื่องจากหวัดผลิตโดยบริษัทเกียรติทวีนเตอร์ไพรส์จำกัด
มันคมคม เท้าชัดชัด เขาศอกจัดหนัก กีฬาม มวยไทย คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
กลับมาครับที่สนามมวยจิตเมืองนนท์ครับอตกสามนนทบุรีครับ สีเสื้อไม่มีหน้าเสือไม่เกี่ยวครับที่นี่ดูที่อาวุธมวยไทย
ครับ
เนี่ยครับดูภาพช้าๆครับวางแข้งซ้ายของแรมโบ้ข้าวใหม่ต่อยไม่โดนแล้วประสานแข้งครับใจตรงกันครับแบบนี้เกี่ยวเกี่ยวแล้วยังไงแล้วคืนด้วยซ้ายดูที่
เอ้า โอ้โหแต่ละดอกเนี่ยลูกนี้ครับนี่ฮะจังหวะเสียหลักแล้วก็โดนชาร์จด้วยเข่า เรียกว่าสองนาทีแรมโบ้ทำได้ดีแต่ว่าหนึ่งนาทีสุดท้าย ความ เร่ง speed ของข้าวใหม่ก็ทำได้ดีเหมือนกันเริ่มมาดูยกนี้ครับ ยกที่ห้ายกสุดท้ายสามนาทีทองครับต้องบอกว่าสามนาทีทองเลยคุณป๋อง
บรรยากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพของท่านให้ดีนะครับ ดูคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่
ครับ
อากาศที่ว่าเย็นๆนี่บางคนนี่ฝนตกในเสื้อร้อนข้างในก็มี
อ่า วัน วันนี้อากาศเย็นประเดิมเป็นนัดแรกนัดแรกอ่าวันแรกครับเย็นจริงๆครับทั่วกรุงเทพมหานครเลยฮะ เย็นหนาวเลยทีเดียวแหละอ้าวยกที่ห้าข้าวใหม่เดินเปรี้ยงเข้ามาครับคนละที จับใน วงในอย่าหลุดอย่า หลงเหลี่ยมก็แล้วกันนะครับ เกมเดินโอ้ใช้ความไหวครับแรมโบ้ ถอยแรมโบ้ถอย ข้าวใหม่ด้านลอกแข้ง วงในนี่ก็ วงในนี่ทันกันอยู่ครับ
ยุ่งนะครับ
ฮะ
ไอ้ที่บอกว่ายุ่งนี่คือมันก็เป็นโจทย์ยากทั้งคู่ด้วยเอาเกี่ยวแล้วคืนครับ
โอ้
ทีบพยายามจะตะลักล้ม้
ลงลงโอ ลงไปก่อนลงไปก่อนอยู่ข้างล่างครับข้าวใหม่ แต่ว่าข้าวใหม่เดินต่อ ดัน
แรมโบ้รัดเอวแล้วตีเลยครับ
มาอยู่ที่เกมอยู่ที่สถานการณ์เลยครับว่าจะแก้สถานการณ์ยังไงครับ
แม่เข้าใหม่ไม่เข้าครับแรมโบ้ก็ไม่เข้าครับ ต้องมีคนคิดผิดคนหนึ่งอ่ะ
โอ้ เมืองพอ
หรือหรือไม่ก็คิดผิดทั้งคู่
เมืองพอไม่น่าจะมีคู่นี้แล้วครับ
เมืองพลอยู่ขอนแก่น
แน่นอนมีแน่นอนเมืองพลอยู่ขอนแก่นแต่คู่นี้เมืองพอไม่น่าจะมีคิดผิดแน่นอนคนใดคนหนึ่งครับ เออทำได้ต้องทำครับ
เออทำไปก่อนครับจะได้ตัดสินง่ายๆครับทำไปก่อนจะได้ตัดสินง่ายๆ
ถ้า ถ้า ถ้าคิดผิดแล้วไม่ต้องมาถามกรรมการเลยนะว่ามวยผมแพ้ตรงไหน อ้าวออกมาคุมเหมือนกันครับข้าวใหม่ มั่นใจเหมือนกันครับ พอออกมาสตาร์ทนี่ข้าวใหม่ก็เปิดเกมเดินเข้ามา แต่ว่าแรมโบ้เขาก็ได้ลูกล้มอยู่ข้างบนดอกหนึ่งก็ออกมาพอเหมือนกันครับ โยกหลอกรอเวลาแล้วครับอย่างนี้คุณป๋อง ไม่กล้าเข้าแล้วครับ กลัวหลุดกลัวหลวมกลัวกลัวพลาดครับ ดอกเดียวมันเสียวได้เลยนะส่งเนี้ย ก็ต้องให้เครดิตกรรมการแล้วครับอย่างนี้ฮะว่าจะเลือกมุมไหนครับ
เดี๋ยวต้องมาดูครับ กรรมการข้างล่างสามท่านนี้มีทางด้านของรุ่งโรจนวัฒน์สมศรีธินกรณพัทลุงแล้วก็พิทักษ์ทองแผ่ครับ
ครับ อ่า ก็ถือว่ากรรมการ ชุดเอของอตกของเราแห่งนี้แหละครับ โอ้โห เอาละครับจบแล้วครับยกที่ห้ายกสุดท้าย เดี๋ยวรู้ครับ ว่าจะไปมุมไหนเพราะว่ายกห้าทั้งคู่ไม่ค่อยออกอาวุธกันเท่าไหร่ และต่างฝ่ายต่างเกรงใจแต่ว่าสี่ยกนี้เต็มที่เลยนะคุณป๋องนะสุดยอดเลยสี่ยกนี้สนุกมาก
ถือ ถือว่าออกอาวุธกันเร็วครับมวยคู่นี้ครับท่านสุดท้ายครับพิทักษ์ทองแผ่
ไปมุมไหน มุมสองมือโอ้สองมือคืออะไรคุณป๋อง
ก็บอกแล้วไงตัดสินง่าย
เออ
ก็ไม่เข้ากันเองนะครับเออมั่นใจทั้งคู่ก็
เออ แสดงว่าคิดผิดทั้งสองคนที่ไม่เข้า
<laughs>
โอ้ เอาเสมอกันสมันเปอร์สมันเกอร์ครับคู่แรก